ทปพันท้ายราคาหลักสิบนะครับ แตกต่างจากเทปพันท้ายทั่วไปยังไงมาดูใกล้ๆนี่ครับ เทปพันท้ายทั่วไปนะครับ เอาไว้แค่รัดอย่างเดียว แต่เทปพันท้ายตรงนี้สามารถยึดได้นะครับ จะมีห่วงยึดได้แบบนี้นะครับ อ่า นี่เลย ราคาหลักสิบพอๆกับเทปพันท้ายอันธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ราคาเท่ากันเลยพอๆกันเลยนะครับ แล้วดูดิ ตัวเนื้อนะครับ วัสดุเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ผมลองดูแล้วนี่แล้วก็มันคือมันยึดได้ยังไง การเก็บสายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยึดคล้องกับเสาหรือยึดคล้องกับเหล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถรัดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาตะปูตอกหรือไม่ก็เอาสกรูยิงเข้าไปนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมนี่ผมทำไว้แล้วนี่ มันก็แน่นด้วยนะครับ ดึงไม่ออกนะครับ แต่ต่างจากตัวนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะเกะกะนะครับ มันจะหลุดออกมาแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ตัวกิ๊บแบบนี้เลยนะครับ ในการตอกอะไรแบบนี้นะครับ ให้มันยุ่งยากนะครับ เพียงแค่ใช้สายนะครับ เทปพันท้ายตัวนี้เลยในตะกร้าผมปักให้แล้วไปเลือกได้ มีทั้งสีดำนะครับ สีดำนี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ สีดำสีขาวนะครับหรือว่าสีใสนะครับ แล้วก็ขนาดไปเลือกได้เลยในตะกร้านะครับ ไปจิ้มสินค้าในตะกร้าได้เลยนะครับ